สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของน้องนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเมียฝรั่งรู้สึกน้อยใจในความสำเร็จของตัวเอง มีเพื่อนคือน้ำตา คืออะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไงก่อนที่จะไปฟังเรื่องที่น้องเล่าน้องแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ ยังไงน้องก็ขอกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ อย่าง อย่างที่น้องเคยแชร์ในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าแม่น้องไม่สบายใช่ไหมคะ ก็คือว่า ท่านก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ก็คือแบบว่าอาการมัน มันเหมือนทรงตัวค่ะ มันดูไม่ออก บางวันก็ทรุด บางวัน บางวันก็ดี บางวันก็ทรุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็มีปัญหาเรื่องหัวใจโต หัวใจโต แล้วก็มีนิ่วในถุงน้ำดี และวันที่สิบห้านี้นะคะ ก็คือว่า สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์แม่น้องก็ต้องไปตรวจหัวใจอีกครั้ง เพื่อตรวจเช็คว่า ร่างกายพร้อมที่จะ ผ่าตัดไอเจาะเอานิ่วในถุงน้ำดีออกได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าผ่าตัดได้แม่น้องก็จะได้ผ่าตัดในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถ้าผ่าตัดไม่ได้ ก็จะได้ไม่ผ่าอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันเลย มันเลยทำให้น้องคิดมากนะคะ ว่าเออ ถ้าน้องกลับประเทศไทยตอนนี้ก็คือน้องจะกลับวันที่ สิบหก ใช่ไหมคะ ถึงประเทศไทยก็วันที่ สิบเจ็ด แล้วน้องก็ต้องกักตัวอีกประมาณ เจ็ด วัน แล้วอีก ห้า วันเราตรวจ เราตรวจอีกรอบว่าจะเจอโควิดไหมว่าจะผ่านไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วถ้าแม่น้องได้ผ่าตัดก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ดังนั้นมันก็เลยทำให้น้องรู้สึกกังวลนะคะ ว่าเออ ถ้าท่านผ่าตัด แม่น้องจะมี จะมีแรงมีกำลังแบบว่าฟื้นฟูร่างกายตัวเอง แข็งแรงขึ้นมาไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้น้องคิดฟุ้งซ่านแล้วแบบคิดต่างๆนานานะคะ มันก็เลยทำให้น้องรู้สึกเหมือนประมาณว่า รู้สึกน้อยใจในความสำเร็จของตัวเอง คืออะไรยังไงใช่ไหมคะ คือความสำเร็จอะไรใช่ไหมคะ ความสำเร็จของน้องก็คือว่า น้องสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้พ่อกับแม่ มีเงินส่งให้พ่อกับแม่ใช้สะดวกทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมแม่น้องต้องมาเป็นแบบนี้ ต้องมาป่วยในตอนช่วงที่ลูก มีความสุข ทำไมท่านไม่อยู่รับรู้แบบ ถึงความสุขของลูก ชื่นชมในความสำเร็จของลูกณตอนเริ่มต้นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมน้องถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่า แม่น้องอ่ะ คือท่านเป็นทาลัสซีเมียใช่ไหมคะ เป็นมาตั้งแต่เกิดกินยามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย พอแก่ตัวมาเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เป็นสมองเป็นอัลไซเมอร์ และตอนนี้ก็คือแบบว่า เหมือนนิสัยจะคล้ายๆ จะคล้ายๆเด็กอะค่ะ งอแงเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่รับรู้เรื่องสวยๆงามๆ ไม่รู้อะไรแพงอะไรถูก บทจะเป็นเด็กก็เล่นเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เหมือนเอาใจยาก เหมือนอะไรแบบ เหมือนไม่รับรู้ความสุขของลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้น้องแบบ นึกถึงปีแรกที่แต่งงานกับป๊าป๊านะคะ ปีแรกแม่น้องยังปกติ โทรกลับบ้านทุกวัน น้องจะโทรคุยกับแม่ ปีแรกนะคะ พอปีที่สองจะคุยกับพ่ออย่างเดียว เพราะคุยกับแม่ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าแม่เริ่มจะแบบ เหมือนคำพูดจะเปลี่ยนไป คือพูดอยู่ดีๆ แล้วก็พูดเพ้อไปแบบอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้น้องรู้สึกแบบว่าเหมือนสับสนว่าแม่ตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงปีแรก โทรคุยนะคะ คือแบบว่าเหมือนว่าแม่เนี่ยหนูจะทำอันนี้อันนี้นะ คือหนูจะซื้อไอ้นี่ให้แม่นะ คือหนูทำงานหนูมีเงินนะ หนูจะส่งให้แม่เท่านั้นเท่านี้นะ แม่ต้องเก็บนะ ก็คือว่า นะครั้งหนึ่งในชีวิต หนูอยากให้แม่มีเงินเก็บในธนาคารเป็นของแม่เองอะไรอย่างเงี้ย คือหนูจะพาแม่ไปเที่ยว หนูจะพาแม่ไปซื้อนู่นซื้อนี่ใส่ หนูจะ หนูจะซื้อชุดสวยๆให้ แล้วหนูจะพาไปเที่ยว แล้วหนูจะ พาไปนั่งเครื่องบินนะแม่อะไรเงี้ย คือจะพาไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ย คือ คือวาดฝันไว้กับแม่ ในช่วงปีแรกนะคะ พอมาตอนนี้ทำไมน้องรู้สึกน้อยใจ เพราะว่า น้องไม่สามารถทำความฝันตรงนี้ให้กับแม่ได้ คือแม่ไม่สามารถแบบ มาดีใจมาภูมิใจกับลูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเชื่อไหมคะว่า ใน ใน ในความที่ว่าเป็นอัลไซเมอร์ คือคนเราเวลาเป็นอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมเรื่องอะไร เขาจะมีเรื่องอะไรอยู่เรื่องนึงทำให้เขาคิด แล้วเขาก็จะพูดซ้ำๆ คือแม่น้องจะพูดอย่างเดียวนะคะ ว่าเออ อย่าทิ้งน้องนะ อย่าทิ้งน้องนะ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องเลี้ยงหลานเลี้ยงน้องนะ ดูแลครอบครัวเลี้ยงลูกนะ เลี้ยงพ่อนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มันจะสังเกตได้นะคะว่าเออ ในช่วงที่คนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่าอะไรที่มันฝังอยู่ในสมอง ของคนป่วย สิ่งเดียวที่น้องบอกกับแม่นะคะ ว่าเออแบบ น้องไม่รู้นะคะ ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกันไหม แต่สำหรับน้องนะคะ น้องคิดว่าเออ น้องอยากขอบคุณนะคะ อยากขอบคุณโอกาสที่ครั้งหนึ่งได้เกิดมาเป็นผู้ให้ มีโอกาสที่ได้เป็นผู้ให้อะไรเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าการให้ของเราบางครั้ง เราอาจจะไม่เต็มใจให้ หรือว่าบางครั้งการให้ครั้งนี้ เราอาจจะเจ็บปวด แต่พอเห็นรอยยิ้ม เห็นความสุขของคนที่เราได้ให้เขา เขายิ้ม เขาลืมตาอ้าปากได้ เขาหายใจได้ในช่วงขณะ ที่เขาล้มแล้วเราช่วย มันก็ทำให้น้องรู้สึก มีความสุขอะนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะได้รับผลตอบแทนที่ดีหรือไม่ เราก็ไม่รู้อะนะคะ คือแบบว่าสิ่งที่ทำยากที่สุดคือทำดีกับคนแล้วได้รับสิ่งดีๆตอบแทน แต่ว่าน้องก็คิดแค่ว่าเออถ้าทำดียังไงเราก็ต้องได้ดีตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ให้น้องรู้ว่าแม่น้องอ่ะ เขาฝังใจ คือเขาเขากลัวเรา คือเขากลัวเราทิ้งครอบครัว ว่าเรามาอยู่ต่างแดนแล้วเราจะไม่ดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นน้องก็เลยสัญญากับแม่นะคะ ว่าเออแม่จำไว้เลยนะ หนูไม่รู้ว่าที่หนูพูดไปแม่จะรับรู้ความรู้สึกหนูไหม หนูอยากบอกแม่ไว้ว่า คือน้องจำคำสอนของย่าน้องนะคะ ว่าย่าน้องก็บอกนะคะว่า พี่น้องกัน ญาติพี่น้องกัน อย่ารวยแข่งกัน อย่าอวดกันรวย พี่รวยเหมือนน้องรวย น้องรวยเหมือนพี่รวย คือคำนี้แบบมันก้องอยู่ในหูน้องตลอดนะคะ น้องก็เลยปฏิปณิธานกับตัวเองว่า ถ้าฉันลืมตาอ้าปากได้ ถ้าฉันรวย ฉันจะไม่ทิ้งพี่น้องฉัน อะไรอย่างเงี้ย คือน้องก็เลยให้สัญญากับแม่นะคะ ว่าแม่ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทิ้งน้องไม่ทิ้งหลาน ยังไงหนูก็จะส่งเสียให้เรียนจนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกกับแม่นะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่เราทำให้แม่ได้นะ ตอนนี้ก็คือว่าสัญญาแล้วก็จะพยายามทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามเป็น เป็นพี่ที่ดี เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นป้าที่ดีของหลานอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ที่น้อยใจสุดๆนะคะ คือ คือเรามี เรามีในสิ่งที่เราอยากได้แล้วอะ แต่แม่เราไม่รู้ ไม่รู้สึกแบบยินดียินร้ายกับเราอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นทุกข์ใจมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ สิ่งที่เราดิ้นรนหาประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราอยากมี เราไม่ได้ต้องการว่ามีอวดใคร เราต้องการมี มีอวดพ่อกับแม่ว่า เออ เนี่ย ลูกของท่านอะทำสำเร็จนะ ผ่านคำดูถูกของคนมาได้แล้ว ในด่านหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าจะผ่านกับความพยายามของตัวเองไปได้ไหม คือเวลาโทรกลับบ้านนะคะ แม่น้องนี่ตาลอย บางวันปากแข็งพูดไม่ได้ มันเลยทำให้น้องแบบว่า นอนร้องไห้กับสามีนะคะ ว่าเออแบบป๊าป๊าทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยป๊าป๊าว่าเออเธอทำใจเหอะ มันไม่มีใครได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังทุกอย่างหรอกได้อย่างก็ต้องเสียอย่างอะไรเงี้ยค่ะ อย่างน้อยมันก็ดีอะค่ะ ก็คือว่ามีคนข้างกายคอยปลอบคอยเตือนสติให้เราแบบว่ากลับคืนมาได้อะไรเงี้ยค่ะ มีกำลังใจฮึดสู้อะไรเงี้ยค่ะ บางทีนะคะ น้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ น้องก็บอกว่าพอใจขาพอใจอยู่ฟรีติดนะคะ ก็คือว่าป๊าป๊าเลิกงานป๊าป๊าไปรับ แล้วก็ค่อยไปรับแม่นะลูกอะไรเงี้ย แม่หาเงินเพื่อหนูอะไรเงี้ย บางทีลูกน้องลูกสาวน้องพูดนะคะ แม่ขา แม่แม่รู้ไหมว่าความสุขของหนูจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่เงิน มันอยู่ที่หนูอยากให้แม่เล่นกับหนู หนูอยากให้แม่บอกรักหนูทุกวัน หนูอยากให้แม่นอนกอดหนู เงินมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรดอกแม่ เงินมันก็แค่ซื้อข้าวได้แค่นั้น คือความคิดของเด็กเจ็ดขวบนะคะ ความคิดของเด็กเจ็ดขวบแปดขวบพูดมาอย่างเงี้ย มันเลยทำให้น้องแบบว่า ยิ่งคิดถึงแม่ ยิ่งยิ่งรู้สึกแบบว่า เออแบบ นะแม่น้องก็คงต้องการอยากให้ลูก กลับไปดูแลไปอยู่ดูแล แต่ทำงานได้ใช่ไหมคะชีวิตมันทุกวันนี้มันก็ถูกขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งนั้น ถ้าเราไม่มีเงิน ดีไม่ดีพ่อกับแม่เราอาจจะยังไม่มีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ คือคนเราอ่ะถ้าเกิดภาวะจิตใจมันย่ำแย่ ไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีเงินดำรงชีวิตในแต่ละวันจิตใจมันก็ลิ่งทรุด ทดถอยถดถอยลงไม่รู้จะแบบ ยืนหยัดมาถึงทุกวันนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองนะคะว่าเออเราต้องสู้เราต้องสู้อะไรเงี้ยถึงอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ต้องสู้ชีวิตมันไม่ได้มีแค่วันนี้ ถ้าโชคดีอาจจะมีวันพรุ่งนี้หรือมะรืนอะไรเงี้ยค่ะก็คิดแค่ปลอบใจตัวเองนะคะว่าเราต้องสู้อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ นะ มันรู้สึกน้อยใจไงคะเพื่อนๆค่ะรู้สึกบางทียิ่งเราอยู่อยู่ต่างแดนอยู่ไกลเราไม่มีเพื่อนคุยไม่อะไรเงี้ย มีเพื่อนคุยได้ก็คือน้ำตานะคะเวลาเวลาเศร้าเวลาทุกข์มาก็คือแอบเข้าห้องน้ำร้องไห้หรือบางทีก็ คุมโปงกอดสามีนอนร้องไห้นะคะบางทีก็แอบมานอนแบบ สามีกับลูกนอนหลับแล้วก็แอบมานอนคนเดียวโซฟานอนคิดอะไรเพลินๆร้องไห้ร้องไห้เสร็จก็คือจบอะไรเงี้ยก็รู้สึกโล่งมันก็สบายใจขึ้นอะไรเงี้ยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะยังไงถ้าชอบยังไงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ